โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมนาย Yoshi คุงและวันนี้อยู่กันในเกม Resident Evil โฟร์ นะครับ โอเค ผมไม่อัพแล้ว เพราะว่า part ที่แล้วอัพไปแล้ว มันก็ตายซะเออ ไปข้างหน้าเจอเคาน์เซอร์แน่นอนนะครับ โอเค แล้ว อืม แล้วก็ reload อะไรก็ reload ให้พร้อมนะครับ อืม กระเป๋ารกว่ะ ขอจัดแป๊บนึงครับ เสียเวลานิดหน่อย ขออภัยด้วยนะครับ โอเค อืม แล้วก็ลูกกระสุนมาไว้ตรงนี้ เออ ดูเป็น ยาเราก็เริ่มเยอะขึ้นทุก part ทุก part นะครับผม โอเค ด้วยความ โหดหรือเปล่า ไม่รู้ โอเค เราก็ อืม ซึ่งผมก็ขาย snipe ทิ้งไปนะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนไม่ชอบใช้ snipe นะ เออ พอดี มันยังไงไม่รู้มันเล็งยากลำบากนะครับ ผมก็ขอขาย snipe ทิ้งก็แล้วกัน แล้วก็ใช้แต่ของพวกนี้ โอเคปะ ใช้กลดีกว่า อืม ใช้ เอ้ย อ๋อ ใช้นี่ดีกว่า เพราะว่า damage มันค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ไป แป๊บนึง ขอจัดไมค์ เร็วดิ โหลดนานยังวะ โอ้โห ไอ้คาวเซอร์เอ้ย มึง เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ อะไรวะ ยาอีกแล้ว ยากูเยอะเลย เออ ไม่เป็นไรครับ ดีแล้วก็เอาตุนๆไว้มั่ง จะพยายามไม่ เขาเรียกว่า ไม่โดน เขาเรียกว่า เสียเลือดให้น้อยลงนะครับผม ไปแล้ว อุ้ย ไอ้คาวเซอร์ ไอ้คาวเซอร์ เฮ้ย มันยิงธนูไอ้เหี้ย โอ้โกง โอ้โห มันมียิงหลังกู ไอ้เหี้ยคาวเซอร์ ไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมัน ยิงกลไม่โดนแล้วแม่งเสือก ใช้ ลูกธนู เอ้ย อยากได้ว่ะ หายากนั่น โบกันใช่ป่ะที่มันใช้ มา มา นายมา นายมา อะไร ฟัน ฟัน ฟันควยอะไรสัตว์ มาดิ มาดิ อะไร อะไร เฮ้ย มันเล่น อะไรวะ ยิมนาสติก ยิมนาสติกเหรอวะ ไอ้ที่มันกระโดด โอ้โห โคตรพิ้วอ่ะ หันมา หวัดดี อุ้ย มึงมา มึงมาโดนมีดกู มึงมา มึงมา มีเล่มเดียวก็เสียวได้ โอ้ย เฮ้ย อะไร เออ มาดิมาดินี่ยิงควยแม่ง อะไรเฮียอะไรมึงเฮ้ยไอ เฉือนพ่อเอาอ๋อเฮียนี่แม่งผิวอ่ะ มาดิมาดิ ไปแล้ว อะไรทำอะไรนายนายทำอะไร มาดิมาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยกดพลาดไอ้สัตว์เอ้ย แม่งโหดจังวะ ก็แดกนี่ไปเออ นี่เนี่ยมึงมามามามึงมา เฮ้ยมันทำอะไรของมันเฮ้ยโอ๊ยเลยไม่พ้นไม่พ้น นายโหดเกินเฮ้ย อายหลบได้เออไอ้สัตว์มึงมาเข้ามามึงเข้าเฮ้ยแม่งวาร์ปเฮ้ยพ่อมึง teleport ตัว อะไรนายทำอะไรเออยิงตูดแม่ง ลาก่อน กากครับเคาน์เซอร์ คากาก โอเค ไป let's go ผมว่าไอ้เหี้ยเคาน์เซอร์แม่งรอตุ๋ย โยงนี้ดีกว่า เฮ้ยเกเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยไอ้สัตว์กดพลาดลืมกดเลขสาม ไอ้ห่าอืมมานี่ โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโหดเกินไปวะ นี่ดิมึงมานี่ดิ ทำอะไรทำอะไร ซื้อซองดีกว่า แม่งแรงดิ อะไรทำอะไรเออหือ เอ้ย คนคน เออโอ้โหเหี้ยไอ้เมาสัตว์อะไรฟันอะไรควายหลบ ดิจิตอลเอ้ยดิจิตอล อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หลบได้ครับเอาเอามึงตีอะไรของมึงวะตีลังกาอะไรของมึง ไม่เห็นเท่เลย กูยังเท่กว่าอีกมามา มาดิมาดิเชิญมาเชิญมาเฮ้ย นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง สุดท้ายก็แพ้ Yoshi คุงเว้ย Yoshi คุงนี่ขั้นเทพ ยายังพอเหลืออยู่นะครับผม มาดิมาดิเฮ้ยมันทำอะไรวะ ไอ้เหี้ยแม่งโอ้ยโอ้โห พ่อมึงตายแม่งยิงโบกันนี่สัส เดี๋ยวมึงโดนมึงกระโดดลงมามึงกระโดดลงมาโดดมาบู๊กูเออ น่าจริงใช้โบกันดิ อะไร อืมโอ้ยเฉือนไม่โดนมาอืม เฮ้ยมึงวับอะไร teleport เฉือนแม่งไม่โดน เห็นนัก cast ก็ cast กันว่าเออเห็นนัก cast พี่คิวพี่ช็อปเปอร์คุงเห็นเขา cast กันเขาใช้มีดคาเคาเซอร์เดี๋ยวผมใช้มั่ง เนี่ยมันเฉือนไม่โดนอะว่าใช้ตรงอื่นวะไม่ได้ใช้ตอนนี้เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ Rider Kick ไปแหมพันนี้ก็ยังมีเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชื่อกูหลบได้ มันดีดิเฮ้ย นายเข้ามาอื้อหือโอ้ยแม่งเฮ้ย โอ้ย เนี่ยตรงนี้ผมเกลียดเกลียด ไม่เคยกดทันสักครั้งอะมีอยู่สองสามครั้งเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เกือบกดไม่ทันมาดิมาดินาย อ้าว เออ มามามา มาดิมันตายยากจังวะเฮ้ย เฮ้ยนาย เฮ้ย เฮ้ยอีกดพลาดไอ้ไอสัตว์เลยกดพลาด โอ้โหเอาสามสเต็ปเลยเหรอเอาอะไรมากกูวะ เฮ้ยระเบิดไฟเว้ย เคยช่วยชีวิตเรามาหลายครั้งแล้วกูขอลองใช้มั่ง เอออ้าว เรียบร้อยครับโอ้โหระเบิดไฟช่างมีประโยชน์ นะครับ แม้แต่คาวเซอร์ยังงั่งงั่งแดก โอเคปะ โอ้ได้ยามาอีกแล้วยากูเยอะแล้วเนี่ย ไม่ถึงกับเยอะก็พอประมาณน่ะนะเออแต่ก่อนแต่ก่อนยาเยอะกว่านี้อีกใช่ไหม เออเดี๋ยวนี้ก็แดกสิ้นเปลือง ไปแล้วไปแล้ว let's go let's go let's me bell โอ้ยาอีกแล้วโอ้ยาเยอะว่ะ จัด จัดสำลักแป๊บนึง จัดเป้ก่อนโหเป้กูใหญ่เหลือเกินโอ้โหดูดิที่ว่างเต็มเลย จัดให้มันดูสวยงามไม่ได้สวยงามเขาเรียกว่า จัดเพื่อให้คล่องแคล่วนะครับ แล้วก็แยกหมวดหมู่ไปอะไรยาอะไรระเบิดอุ้ยระเบิดนี่ผมรู้สึกว่าเยอะมากเลยนะโหเยอะโคตรโคตร นะครับเอาสวัสดีเคาเซอร์มา มาแลกกลกูป่ะเอาเอาเอาไอ้เหี้ยนี่ว่าวไอ้สัตว์ เฮ้ยไปฝึกมาใหม่หนู เอออีเฉินไม่โดนมามามา เอาขึ้นไปทำอะไร
Don't just stand there. Come out and fight like a man.
แกต่อสู้ไปเพื่ออะไร เพื่อฆ่ามึงไงเฮ้ยเออเฮ้ยหลบได้ไอ้สัตว์ เข้ามาเข้ามา เฮ้ย ไอ้สัตว์ไอ้ลีออนมึงควักมีดช้าว่ะ พูดตรงๆเลยอ๋ออ๋อ เฮียนี่ว่าว มึงทำอะไรของมึงเนี่ย โยนระเบิดใส่ตัวเอง อ๋อเป็นตัวอะไรวะนินจาป่ะวะ ฝึก ฝึกอาจารย์ไงเนี่ยอาจารย์หนูเนี่ยกระโดดมากระโดดมามาดิมาดิ อุ้ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนแม่งฟัน มึงทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ Rider Kick คิกอืมอืมโดนไปสักหนึ่งพัด โดนไปหลายทีมึง เออ เฮ้ยมาดิมาดิ มันชอบกระโดดตัวอะไรกันแน่วะ เฮ้ย โหลีออน มาดิมาดินายนายมา อุ้ย นี่นี่เป็นไงเป็นไง มันทำอะไรวะเฮ้ย โอ้โหหลบได้เว้ย เฮ้ยมึงมึงเล่นมุกอื่นมั้งเดี๋ยวมึงเอาแต่มุกโยนระเบิด reload ทำไมมึง hack ลูกกระสุนเนี่ย ไปไปหาพ่อค้าไป up ปืนไปนะ damage เท่าไหร่ อะไร เอ้ยเฉียนไม่โดนอีกแล้วมึงมานี่ดิ เชี่ยนี่มันกวนตีน อ้าวลูกกระสุนหมด โอ้ย เดี๋ยวมึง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 โดนแดกไปเลย อืม พอแล้วเออกูเหนื่อยแล้ว โอเค เฮ้ย โหลดอะเชิบเชิบ โอ้ยาอีกแล้วโอ้โห thank you ยากูรู้สึกว่าเยอะโคตรๆโอ้ไม่เยอะแล้วโอ้โหเหลือนิดเดียวเอง เราต้องเมฟกว่าเดิมนะครับ ขอยาเธอ ขาดแคลนยามากๆรู้สึกว่าคาวเซอร์นี่กากมากเลยนะกากกว่าซาลาซ่าอีกเอาจริงๆ เฮ้ยอ๋อ พักดิ มึงแบบดันแบบไอเคโทสไม่ได้วะไอ้กอดวอมึงดันแบบโอ้โห มึงดันอะไรของมึงน่ะดันท่าอย่างกับตุ๊ดเลย เอาจริงๆผมก็ดันท่านี้นะ ผมจะใช้เข่าดันนะเอาจริงๆอะ ไม่ก็ถีบ ไป let's go เสียงผมเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กูว่าไอ้คาวเซอร์มันต้องตุ๋ยแน่เลยเฮ้ยมีปะวะไม่มีเนาะ เฮ้ยกูเห็นเงา เฮ้ยมามามาเสร็จเดี๋ยวมึงเจอเรื่องปิ้งย่าง รับไป เอาเนี่ยไงเอามีเงาเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตียงกลางไงมึงก็โดนดิมึงอะไรของมึงวะมึงเวอร์วะ มาไหนมาไหนมาเคาเซอร์อะไร มึงมึงมึงไปหาพ่อค้าไป up ปืนไปปืนมึงอะ damage เท่าไหร่ฮะไป up ปืนไปน้อง ยิงนมแม่งยิงนมยิงนม เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกดผิด ไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงไอ้ห่ามึงมานี่ มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย นี่นี่นี่ยังไงยังไง หน้าแหกเนี่ยมึงไปทำหน้าใหม่ได้เลยไปหาวุฒิศักดิ์ วุฒิศักดิ์นะครับ เป๊ะๆหรือไม่ก็ไปหาอะไรนะหมอมวลชน มันไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยแดกยาเร็ว เราต้องเอาเลือดแมป เอช พี ให้เต็มไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอ้ยาแม่งเยอะว่ะ เอาจริงคุณผู้ชม มันให้เยอะมากๆ เอานายเป็นไร เออ อายอายแบะเหือ ผมขอใช้กลมั่งนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้กล เดี๋ยวมันบอกไอ้เหี้ยไม่ใช้กูเลย เดี๋ยวมันงอนนะครับ <laughs> ใช้แต่เลสนาย เอาสวัสดี นี่ เอาสวัสดี เฮ้ยนาย
What is it that you fight for, comrade?
มึงสู้เพื่ออะไร อ้าวเฮ้ยเฮียนี่เฮ้ย เออมึงอย่ามายุ่งกับกู โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนาย นายยิงเราไหม เราทำอะไรผิด มันนี่เออ ตายไปซะ ข้างหน้าครับ การต่อสู้อันใหญ่หลวง แล้วมันก็ปิดประตู โอ้โห มึง คือแบบ มึงไม่สงสารกูมั่งเลยวะไอ้เหี้ย โอ้โห ยาเรา ค่อนข้างว่า สำหรับผมนะ พอควร นะ ผมเล่นเล่นเกมไม่ค่อยเซียนนะ ขออภัย รอนเป็นไวๆที่มึงแบบมึงแบบกระตุบกระตุบแบบกด X แล้วมึงแบบขึ้นไปเร็วๆแบบเคโทสไม่ได้ไงวะ เออ มึงก็ชักช้าลีลา ให้ว่องให้ไวเหมือนตอน ปี้ดิ <laughs> ขออภัยครับคำหยาบเลดนิดหน่อย โอเย่ มาได้นกละ ตรงนี้ก็ไม่มีฉาก อะไรวะ เฮ้ย เอ้า กูกด กูว่ากูกดแล้วนะ อือเชือนขามึง แป๊บนึง กูแดกยากัน โอ้ ยาพอดีเลย thank you ตรงนี้ครับ เราจะ อย่าเพิ่งใช้ Killer เซเว่น เราดู นายมา นายมา นายมาดิ ทำอะไรมึง ทำอะไร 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 ทำอะไรครับ ยิงขาแม่ง เฮ้ย เฮ้ย ใช้มีด ไอ้ห่าเอ้ย นายเข้ามา เออ เฮ้ย เฮ้ย มีด มีด มีดมหาภัย เฮ้ย นายเข้ามา นายเข้ามา เออ โอ้ย โอ้โห นาย นายโกงเงินไว้เปล่า มึงโกงเกินไว้เปล่า เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ระเบิดไฟช่วยชีวิตเว้ย ช่วยชีวิตกูมาหลายครั้งละ ขอมั่ง เรื่องปิ้งย่าง อือหือ เออ ไม่โดนวะ กู กูว่ากูยิงแล้วนะ เข้ามาดิ มึงเข้ามา มึงเข้ามา โป๊ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยว่าว ว่าวอีกสองนัด ใช้ซองมั่ง เฮ้ย อะไร นายทำอะไร โอ้ย โอ้โห อือหือ อือหือ เน้นเน้น เน้นเน้นโอ้ กินยากินยากินยา มันเป็น อันเดียวกับรัดพากาปะไม่น่าจะใช่ งั้นมันก็ระเบิดไป แบะอ้าวไม่โดน ว้าวเว้ย มึงเข้ามาดิเฮ้ย เฮ้ยคาว คาวเซอร์ กูหมดความอดทนแล้วนะ กูใช้ Killer Seven แล้วนะ มึงมานี่ดิ พ่อมึงตายสัตว์ อืม เอาตายแล้ว กากว่ะ เออ โห ไป ไอ้ Killer Seven ผมคงไม่ reload ผมจะใช้ step เดิมนะครับ มันเหมือนการ hack ลูกกระสุนแต่มันไม่ใช่นะครับ เฮ้ย ลูกกระสุน โอ เค แล้วก็ใส่ ใส่ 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 ใส่เข้าไป ใส่เร็วดิมึงเอาแปะแปะแปะก็ได้วะ โอเค จบ chapter แล้วมั้ง โอเค จบ chapter กันไปแล้วครับ โอ้ย ใกล้จบแล้ว โอเค วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ